มาจ้าแม่ๆ จ้า พี่น้องสุผู้สุคนสาวๆ นะคะ วันนี้ตำเล็บมือนางนะคะ เผ็ดๆ เลยจ้ะ อวบๆ ขาวจูนพูนเด้อค่ะเด้ ขนาดตำมื้อนี้นะพี่น้องจ้า เคิ่งโล ขนาดเคิ่งโลยังหลายปานนี้นะ ปกติเมื่อก่อนนะจะกิน 1 กิโลนะ เผ็ดเปรี้ยว หวานนัว เผ็ดดี กินรสจัดนิดนึง ชีลาว หมากวนกัน พอมาจัดการแล่นหนีแตกบึ้มๆ บางคนผิวหนังอะบาง ใส่ส้อมใส่ช้อนใส่ตะเกียบคีบเอาเด้อพี่น้องเด้อ มันจะแสบนะ ของหล้าแม่ๆ จ๋า คือผิวหนังหล้ามันชินแล้วเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าถ้าเผ็ดมากกว่านี้ก็จับมันก็แสบเหมือนกันค่ะ แต่ระดับนี้ไม่แสบ โอ้ ซดบ่วงบักใหญ่ ซดลงปุ๊บท้องวาบอันหนึ่งพี่น้อง โอ้ รับรู้ได้ทุกรสชาติที่เราปรุงลงไปเลยจ้ะ เผ็ด เปรี้ยว หวาน นัว เริ่มสูบปากแล้วบัดทีนี้ แซ่บฝีศพ เผ็ดพี่น้อง แต่ว่าแซ่บ มือเดี๋ยวบ่แสบดอกตอนเนี้ย แสบปาก <laughs> จัดนำกันแซ่บๆ นัวๆ เด้อจ้าเด้อ ตำเล็บมือนางนะพี่น้องคะ อาจจะใส่ข้าวปุ้นเป็นซั่วก็ได้ ใส่บักหุ่งนำก็ได้นะพี่น้องคะ บ่ต้องเฮ็ดเป็นเหลาเล็บมือนางก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะเหลาเล็บมือนางเนี่ย ถ้าเฮากินแต่เล็บมือนางอย่างเดียวมันก็จะมีความเลี่ยนนะคะพี่น้องคะ นี่แหละเหตุผลเป็นอย่างไรคือตำเผ็ดแล้วก็ตำรสจัดนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ เพราะว่ามันตัดความเลี่ยนของเล็บมือนางได้เยอะนะคะพี่น้องคะ พบกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า